สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมรอบพันบุรพาครับรายการที่นี่ศรีโคตบูรณ์สถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือเจ็ดจังหวัดนครพนมของเราครับขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะครับวันนี้พิเศษสุดแล้วนะครับที่เราจะได้ชมศิลปะดั้งเดิมที่บรรดาพี่น้องชาวอำเภอนาแกโดยเฉพาะพี่น้องชาวหนองสังได้นำมาเพื่อที่จะเป็นของขวัญให้กับพญานาคของเรานะยายเนาะเพราะเราบวงสรวงพญานาคก็ต้องของขวัญพญานาคซึ่งวันนี้นะครับปรมาจารย์ทั้งสิ้นโดยเฉพาะอาจารย์แน่งน้อยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอบ้าง
ท่านโกเมนชาลีนะคะท่าน ได้วันนี้ท่านมี น้ำใจอันดีงามให้แม่ๆได้มาแสดงวิถี วิถีชีวิตดั้งเดิมเป็นหมอลำย้อนยุคของชนเผ่ากะเลิง
ค่ะ ครับ
นะคะกะเลิงตำบลหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมค่ะเรียกว่าหมอลำย้อนยุคค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะพระเอกของเราอายุเกือบแปดสิบปีนางเอกนี้หกสิบห้าปีค่ะ นะคะขอบคุณค่ะต้องขอบพระคุณท่านนายอำเภอโกเมนชาลีพร้อมกับ ส่วนราชการต่างๆของอำเภอนาแกด้วยนะคะ
ครับผมพร้อมกับทางท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกทวัชชัยเหรอครับ
ค่ะท่านธวัชชัยมณีกุลทรัพย์ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มาเต็มศูนย์เลยท่านจะได้เห็นอะไรสวยๆงามอย่างแน่นอนแต่ก่อนที่จะไปชมตรงนั้นครับก่อนจะถึงเวลานะครับ เราจะให้ชมศิลปะการแสดงที่ไม่มีที่ไหนนอกจากหนองสังอำเภอนาแกเท่านั้นพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
เชิญชมได้เลยครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ โอ้ยบุญเอ้ยบุญสมภารผู้พาจารย์เป็นพาสร้าง ขอจงเป็นหนทางขอให้ได้ เที่ยวทอง พลาเอ้ยพลาบุญหนุนซอยป้องกันกองลำ ได้พำเพียรบุญเวียนมา เอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยละนา อันนี้กราบเรียนญาติพี่น้องคันทองถิ่นแผ่นดินไทย เป็นสมัยใช้เจริญดวงเกิดมา แล้ว แนวว่าการลำลองศิลปินกระเสริมทรงลำกระตุ้งขึ้นดาพ่อปานฟ้ากะลวงบน อีนางขอเริ่มต้นลองกล่าวเจ้าประชา พวกยาลาโทรทัศน์ได้ส่งเสียงมา แล้ว แนวคนไก่เขาเอินคนทางไก่เขานั้นก็เอินซาพ่อแม่เอ๋ยออกอากาศผ่านฟ้าเสียงห่าวกล่าวคะเน นางมีลูกลางเกตอย่าเฝ้าแน่ละเด้อแฟน บ่แม่นสาวเมืองแอนเทพธิดาลงมา ปัน ก่อนสิออกมาขันขอบรรยายถึงพวกท่านพวกพี่น้องต่างบ้านนั้นเที่ยวยิ้มย้องยาม โอ้ยพ่อแม่เอ้ยเอ้ย อันได้กินปลาปิ้งอย่าลืมฝากไปนำกาได้แม่เด้อ พวกลูกหลานชาวคณะบัวงานา คาม อันได้กินข้าวต้มอย่าลืมหลานผู้เอิญสั่ง พวกลูกหลานได้กินน้ำเทือละขันได้กินข้าวเทือละปั่นหลานลาสิบ่ ลืม เมื่อนี้มาพบพ่อไอ้รูปรอข้อผม ให้ท่านชมฟังเสียงท่านได้ยินหรือไม่ พวกดิฉันมีน้ำให้ไทยก็เริ่มกำลังยินเอาละเว้นเนอว่าเว้นจงฟังเรื่อง ตอนนิทานจงฟังเรื่อง ตอนนิทานได้หนอโอ้ยหนอ โอ้ยละนา เอาเด้อพ่อข้าวแล้วข้าวแล้วที่หาก่อนมาว่าพ่อข้าวแล้วที่หาก่อนมาว่าลำคงขึ้นนักลำขาคงคือลำสู้มือ สู้มือบ่ได้ลาทั้งเสียงลำบาวลำเพียงละสำเนียงใดดีกะลาสีก่อนแก่นคุณสร้างคุณแผนคุณลูกลัวลำได้สู่แนวเฮียนได้แล้ว ได้แล้วก็จังว่าหมอลำลำบ่ทันมีผัวก็จังเอาผัวมาสอนพลับพลึงละกำลังช่อใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง ดอกละกำลังจะบานน้ำโขงละกำลังจะนองรักเก่าก็จะได้มาสอนรักอ่อนจะได้เกี่ยวกัน เกี่ยวกันสารวันเกี่ยวกัน เกี่ยวกันสารวันเกี่ยวกันล พันเกี่ยวก็เป็นเกี่ยวลายงอนไปมาเด้อ ชาติเธอมันเป็นชาติโต ชาติโตมันเป็นชาติเท้าไปได้น้อสิมาจับจองนาวเอาข่าวต่อใส่โพไอ้นั่นลานาพี่นวลนวลนา ลานาพี่นวลนวลนา นกเขาคู่ละมันอยู่ดอนนั่นหันไปนอนละอยู่ดอนปักแป้งไอ้คิวเจ้าคงเป็นวงเล่นแค่ไม่นาละแฟนไอ้เอ้ยไอ้เอ้ยไทยเมืองนครเอ้ยนครเอ้ย
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านกำลังชมการแสดงชุดพิเศษของบรรดาพี่น้องชาวหนองสังอำเภอนาแกนะครับเมื่อกี้มีน้องๆมากระซิบบอกว่าอุ้ยมาวันนี้ไม่ได้มาอำเภอนาแกอย่างเดียวนะในอำเภอวังยางก็มาด้วยอำเภอวังยางก็มาด้วยเดี๋ยวท่าน